Mercedes-Benz E 200นะครับ W212 และอีกหนึ่งคัน Mercedes-Benz E-Class นะครับ E 350e Plug-in Hybrid W213 สองรุ่นนี้นะครับเป็นจุดเปรียบเทียบที่มีคำถามนะครับในการน่าซื้อน่ามาใช้งานหรือไม่นะครับ ก็เป็นคำถามที่ลูกค้า ถามเข้ากันเข้ามาแทบทุกวันเลยสำหรับ 2 รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีเทอร์โบนะครับ เช่นเดียวกัน รหัส 274 นะครับ ก็คือเครื่องยนต์เบนซิน ในส่วนของคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินทำงานร่วมกับระบบ Plug-in Hybrid นะครับ อยู่ในบอดี้ W 213 คันนี้นะครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2,000 ซีซีไม่มีระบบไฮบริดนะครับ จุดในการน่าใช้งาน รวมถึงราคาตัวรถในปัจจุบัน ความคุ้มค่าของตัวรถนะครับ คันไหนน่าใช้งานกว่า คันไหนนะครับ คุ้มค่าต่อการใช้งานที่มากกว่า ก็อยู่ในคลิปนี้เลยนะครับ หรืออยู่ในวิดีโอนี้เลย สำหรับความหรูหรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของภายนอก ภายใน ความเป็น E 3 0 E มีความนะครับสวยงามหรือความหรูหราที่มากกว่า เพราะเป็นรุ่นที่ใหม่กว่านะครับ หรือปีผลิตที่ค่อนข้างใหม่กว่าเลย แต่ราคาในปัจจุบันนะครับหนีกันไม่เยอะแล้ว สำหรับรุ่นนี้นะครับ เครื่องยนต์ ทำงานร่วมกับระบบ Plug-in Hybrid การใช้งานของระบบ Plug-in Hybrid ในการใช้งานของระบบไฟฟ้าล้วนเนี่ย ใช้งานได้อยู่ประมาณสัก 40 กิโลเมตรนะครับ ต่อการใช้ของการใช้งานของระบบไฟฟ้าเนี่ย 100%เนี่ย ช่วงล่างเป็นระบบถุงลมนะครับ มีความนุ่มนวลที่มากกว่า แต่จะมีค่าใช้จ่ายในการ service ที่มากกว่าเช่นเดียวกัน นะครับ อดีตออกป้ายแดง เกือบ 4 ล้าน ปัจจุบันราคาเหลืออยู่ประมาณเพียง 1 ล้านบาทนะครับ หรือเหลือ 1 ใน 4 แล้ว แต่ถ้าเปรียบเทียบกันนะครับที่เป็น W212 ที่เป็นโฉม Facelift แล้ว ในลักษณะคันนี้ E 200 เครื่องยนต์เบนซินล้วน ช่วงล่างเป็นระบบโช้คอัพธรรมดา นะครับ ไม่มีระบบถุงลม ความนุ่มนวลต่างกัน แต่ความคงทนค่อนข้างมากกว่านะครับ ค่าใช้จ่ายในการใช้งานต่ำกว่า จุดในการดูแลน้อยกว่านะครับ แต่รูปโฉมแตกต่างกัน ในความคุ้มค่าตรงนี้นะครับ ก็ต้องแบ่งแยกไปในปีของตัวรถที่แตกต่างกัน และรูปโฉมของตัวรถที่มีความนะครับทันสมัยที่มากกว่า ก็อยู่ในจุดที่ลูกค้าหลายท่านนะครับ เกิดความเปรียบเทียบว่าระหว่าง W212 หรือ W213 นะครับ น่าใช้ทั้ง 2 รุ่น ในความน่าใช้งาน ความเป็น W213 ที่เป็น E 3 5 0 E Plug-in Hybrid ช่วงล่างนุ่มนวลนะครับ ได้ความประหยัดของการใช้งานของระบบถุงลมที่มากกว่านะครับ เป็นลักษณะการทำงานของระบบ Air Suspension ของระบบการรองรับน้ำหนักของรุ่นนี้นะครับ จะมีความนุ่มนวลที่มากกว่า รวมถึงการใช้งานของระบบ Plug-in Hybrid นะครับ การทำงานของระบบไฟฟ้านะครับ ของระบบการทำงานเนี่ยในจุดนี้ก็จะมีความประหยัดที่มากกว่า แต่สิ่งที่ลูกค้าต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ รถรุ่นนี้ในส่วนของแบตเตอรี่ของการทำงานของระบบแบตเตอรี่เนี่ยศูนย์เบนซ์ประเทศไทยนะครับ มีการรับประกัน 10 ปี แต่นะครับคำว่า 10 ปีในจุดตรงนี้ เพียงแค่ 150,000 กิโลเมตรนะครับ อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนอยู่ในการรับประกัน อันนี้ต้องเรียนรู้ก่อนนะครับ หากลูกค้าท่านใดต้องการซื้อรุ่นนี้นะครับ หรือต้องการใช้รุ่นนี้ในราคาปัจจุบันที่จับต้องได้แล้ว เลือกรถที่มี mileage ต่ำก่อนนะครับ รวมถึงอายุของแบตเตอรี่ ในข้อจำกัด 10 ปีเนี่ย อย่างในลักษณะคันนี้เป็นปี 2018 นะครับ เลขไมล์เพียง 60,000 กว่าๆจะสามารถเคลมแบตเตอรี่ได้เนี่ยถึงปี 2028 นะครับ ก็เหลืออีกประมาณ 3 ปี ที่สามารถในการใช้งานที่รองรับของการรับประกันของศูนย์เบนซ์ประเทศไทยในการเคลมในเรื่องของแบตเตอรี่ที่มีมูลค่าของราคาค่าตัวของแบตเตอรี่เนี่ย 500,000 บาทนะครับ อันนี้ต้องเรียนรู้ก่อน หากการใช้งานในระยะ 3 ปีนะครับ ตรงนี้มีจุดเสียของความเสื่อมของแบตเตอรี่ สามารถเคลมศูนย์เบนซ์ประเทศไทยได้นะครับ ในการใช้งานที่ไม่เกิน 150,000 โล และความคุ้มค่าของตัวรถในราคาของตัวรถถือว่าคุ้มค่ามากนะครับในการใช้งาน ถัดไปในลักษณะของ E 200นะครับ รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วน ก็จะมีจุดในการน่าใช้งานเนี่ย ในเรื่องของแบตเตอรี่นี่ก็คือมีการตัดออกไปเลย ในความเสี่ยงที่จะพบเจอนะครับ การเคลมของรุ่นนี้นะครับ หลุดประกันไปแล้วนะครับ อายุของตัวรถคันนี้เป็นปี 2015 อายุของรถตอนนี้ก็ 10 ปีแล้วนะครับ จุดในความเสี่ยงของบริเวณการใช้งานของระบบเครื่องยนต์ ระบบช่วงล่าง ระบบโช้คเนี่ย ถือว่าเป็นการนะครับที่มีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างต่ำกว่า เป็นเครื่องยนต์รุ่นเดียวกัน แต่ระบบของเครื่องยนต์น้อยกว่า ก็แบ่งแยกให้ถูกนะครับ น่าใช้งานทั้ง 2 รุ่น ในส่วนของ W213 และ W212 ราคาตัวรถก็แตกต่างกัน รูปโฉมของตัวรถความทันสมัยมากกว่า W212 ก็ยังมีความสวยความคงทนนะครับ รวมถึงค่าใช้จ่ายในการใช้งานที่ต่ำกว่าเช่นเดียวกัน จุดตรงนี้นะครับต้องเป็นข้อเปรียบเทียบในการความน่าใช้งานของตัวรถนะครับ มีความน่าใช้นะครับเปอร์เซ็นต์ในการน่าใช้งานเท่าเทียมกัน อยู่ที่ว่านะครับติดในส่วนของรูปโฉมและราคารถ รุ่นนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามาก W212 คุ้มค่าเช่นเดียวกันนะครับ ความใหม่ของตัวรถแตกต่างกันไป รวมถึงบริเวณภายนอกและภายใน ที่มีความหรูหราแตกต่างกันไป ก็ต้องแบ่งแยกให้ออก แต่สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการใช้งานทั้งสองรุ่นนี้ หากนะครับอยู่ในจุดของ Mercedes Perfect เนี่ยณตอนนี้เลยเรามีการรับประกันถึง 3 ปีเต็มนะครับฟรีค่าซ่อมในทุกจุด ก็เป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะครับที่สามารถทำให้ลูกค้าหลาย ๆ ท่านตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ในราคานะครับที่แจ้งขายมีการรับประกันตั้งแต่ 6 เดือน 1 ปี 2 ปีถึง 3 ปีเลย ก็เป็นจุดเปรียบเทียบนะครับในการกำหนดค่าใช้จ่ายในการเลือกซื้อนะครับ ระยะเวลา 3 ปีก็ตัดออกไปได้เลยในส่วนของค่าซ่อม จุดตรงนี้นะครับก็อาจจะเป็นจุดลงตัวได้มากที่สุดในการเลือกซื้อหรือในการเลือกใช้ หากท่านใดต้องการข้อมูลนะครับ ในความเป็น E 3 5 0 E Plug-in Hybrid หรือ E 200 ใน Body W212 นะครับ ข้อมูลจุดใดที่ต้องการนะครับ อยากทราบมากกว่านี้ สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 Mercedes Perfect We are Family.